ชาโด จิ๊กโก๋สามช่า
สวัสดีค่ะ โมสี บทที่2มาแล้วค่ะ บทที่2มาแล้ว พร้อมหรือยังเอ่ย ใครที่อ่านหนังสือมาก่อนได้ข่าวว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบ้าน พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
こんなこといいな、できたらいい。
สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนนะคะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงบทที่ 2 กันนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนบทที่ 2 ในหนังสือหน้า 8 นะคะ บทที่2เนี่ยค่ะจะมีชื่อเรื่องว่า you have to do it you have to do it ก็จะประกอบไปด้วยบทอ่านเนาะแล้วก็จะมีลักษณะของ conversation เหมือนเดิมนะคะแบบที่เราเรียนตอนบทที่ 1 นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ grammar เสร็จแล้วก็จะมี reading นะคะ reading บทที่ 2 น่าสนุกมากเลยชื่อว่า Sally Laws Around the World นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่ารอบโลกเนาะไม่มีอะไรมาก ไม่พูดเยอะด้วยนะคะ เรามาดูกันเลย บทที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับงานบ้านนั่นเอง เขาบอกว่านะคะเขาจะมีภาพมาให้พวกเราเนาะ หน้าที่ 8 นะคะ Which of the following activities do you have to do? Make the activities, then complete the survey on the next page. Compare your answer with the partner. ก็คือทำอะไรเอ่ย ให้พวกเราดูภาพใช่ไหมคะ แล้วก็ดูว่าจะมีแบบประเมินใช่ไหมมีแบบประเมินให้เราดูว่าเราชอบทำอะไร ไม่ชอบทำอะไร แล้วก็ทำบ่อยแค่ไหน จะเป็นลักษณะของงานบ้านนะคะ งานบ้านเรามาดูที่รูปภาพเลยนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง พวกเราออกเสียงตาม teacher นะคะ Make the bed, make the bed. Clean the room, clean the room. Do the dishes, do the dishes. Put things away, put things away. Vacuum the rug, vacuum the rug. Do the laundry, do the laundry. Feed the pet, feed the pet. Take out the garbage, take out the garbage. Take the dog for a walk, take the dog for a walk. Clean up after dog, clean up after dog. ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ตามภาพเลยนะคะ เด็กๆดู make the bed แปลว่าจัดเตียงเนาะ clean the room ทำความสะอาดห้อง do the dishes ล้างจาน put things away เอาของ เก็บของนะ เก็บของ vacuum the rug อะไรคะ ดูดฝุ่นใช่ไหมคะ จากพรม do the laundry ซักผ้า feed the pet ให้อาหารสัตว์เลี้ยง take out the garbage เอาขยะไปทิ้ง take the dog for a walk เอาสุนัขไปเดินเล่น clean up after dog เก็บมูลสุนัขทิ้งนะคะ ก็จะมีแบบประเมินอยู่ด้านขวามือนะคะ ในหน้าที่ 9 ก็เราจะเห็นคอลัมน์แรกเขาใช้คำว่า chore chore C H O R E chore พร้อมกัน chore แปลว่างานที่น่าเบื่อในที่นี้หมายถึงงานบ้านนั่นเองนะคะ งานบ้านอะไรเนี่ยวันนี้กลายเป็นงานที่น่าเบื่อแล้วใช่ไหมสำหรับพวกเรานะคะเขาใช้คำว่า chore แปลว่างานบ้าน นะคะ ก็จะมีมาให้ในคอลัมน์แรกก็จะมีต่างๆที่ครูอ่านมาทั้งหมดนะคะ ให้พวกเราติ๊กถูกว่าช่องไหนที่เรา hate doing hate แปลว่าเกลียดหรือไม่ชอบที่จะทำหรือ love doing รักที่จะทำหรือ how often อย่าลืมตอบตรงช่องสุดท้ายนะคะคอลัมน์สุดท้ายที่บอกว่า how often ก็คือทำบ่อยแค่ไหน ถ้าชอบทำนะ ถ้าหนูตอบว่าชอบทำหนูต้องบอกว่าบ่อยแค่ไหน วิธีการตอบบ่อยแค่ไหนก็คือใช้ adverb of frequency ก็คือคำคุณศัพท์บอกความถี่บ่อยในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น once a week สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง twice a week, three times a week, once a month, twice a month, three times a month ทำบ่อยแค่ไหนหนูก็บอกไปนะคะหนูก็บอกไปตรงที่เป็นช่อง how often นะคะ ถ้าใครไม่รู้คำศัพท์ที่เป็น adverb of frequency นะคะ teacher ก็ขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ teacher ขึ้นให้ดูหน้าจอแล้วพวกเราเข้าไปดูนะคะ ว่าเราจะสามารถเลือกตอบอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเพิ่มเติมกัน ตอนนี้ให้เราลองทำนะคะ แบบสอบถามดูก่อน แล้วก็ให้ เปรียบเทียบกับเพื่อนว่าคำตอบของเรากับของเพื่อนเป็นยังไง เหมือนกันหรือต่างกันยังไงนะคะ